ส่งตัวลุงพลย้ายเรือนจำเมื่อวันที่ 15 สิงหาคม พศ 2568 ที่ผ่านมานะครับทุกท่าน จอนนี่ว่าจะทำคลิปนี้นะครับก็ไม่ได้ทำสักทีไม่มีเวลายุ่งๆพอดี 2 วันเมื่อกี้ผมติดนะครับผมไปสอบที่สกลนคร นะครับซึ่งกลับมาแล้วตอนนี้ผมก็กลับมาที่มุกดาหารนะครับ ทางลุงพลเองนะครับผมได้มีการย้ายไปเห็นว่ามีการตัดผมเกรียนด้วยนะ แต่ ผู้สื่อข่าวก็บอกว่าไม่รู้ว่าใช่ลุงพลหรือเปล่านะครับแต่ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ นะครับซึ่งจริงๆวันนั้นผมก็ไลฟ์สดอยู่ตรง หน้าเรือนจำจังหวัดมุกดาหารนั่นแหละนะครับทุกท่านแต่ว่าคลิปที่อยู่นครพนมเนี่ยผมยังไม่ได้ลงแต่ทีนี้ผมได้คลิปเต็มมาแล้วนะครับผมคลิปต้นฉบับที่เขาถ่าย นะครับก็จะเอามาให้ทุกท่านได้ดูด้วย นะครับ เดี๋ยวก่อนที่จะไปดูเนี่ยนะครับต้องบอกงี้ว่า วันที่15น่าจะย้ายลุงพลช่วงเช้ามืดนะครับอาจจะเป็นช่วง6 โมงเช้าหรือเปล่านะครับหรือหลอยไปตี 5นะ แต่ว่า ผมก็ไปตอน8 โมงนะแต่มันก็ไม่ทันนะครับไปไลฟ์สดอยู่ตั้งนานเลย นะครับแต่ก็ไม่เป็นไรเราก็ได้ดูย้อนหลังแล้วก็มีทางป้าแตน นะป้าแตนนี่ก็ไปรอที่นครพนมนะครับแล้วก็มีนักข่าวเขาก็ถาม นะครับ ว่าเอาอะไรมาฝากบ้างเอาหัวใจมากี่ดวงนะครับอะไรโน่นนี่นั่นเดี๋ยวให้ทุกท่านไปฟังกันดูแล้วค่อยกลับมานะครับฝากกดไลค์กดแชร์ก่อนนะครับท่านก่อนกดไลค์กดแชร์ดูโฆษณาคั่นกลางระหว่างคลิปจนจบนะครับเพื่ออะไรเพื่อให้ดันขึ้นฟีดเปิดการมองเห็นนะเพิ่มรายได้ให้กับ ช่อง YouTube นะครับ ฝากด้วยนะครับถ้าไม่เกิน10 นาทีดูให้จบไปเลย โอเคเดี๋ยวไปดูทางลุงพลแล้วก็ป้าแตนดูครับผมที่เรือนจำจังหวัดนครพนม
ย้ายลุงพลเข้าเรือนจำกลางนครพนม ป้าแตนหอบหัวใจมาฝาก ให้กำลังใจสู้คดีถึงฎีกา วันที่ 15 สิงหาคม 2568 เวลา 11:05 น.รถคุมขังจากเรือนจำจังหวัดมุกดาหารนำตัวนายชัยพลวิภาหรือลุงพล มาถึงเรือนจำกลางจังหวัดนครพนม หลังศาลอุทธรภาค 4 พิพากษาจำคุก 26 ปี ในคดีน้องชมพู่ และไม่อนุญาตให้ประกันตัวระหว่างฎีกา เหตุคดีร้ายแรงและเกรงว่าจะหลบหนี ลุงพลถูกย้ายมาคุมขังที่นครพนม เนื่องจากเรือนจำแห่งนี้รองรับนักโทษโทษสูงสุด 25 ปี ขณะที่เรือนจำมุกดาหารจำกัดไม่เกิน 20 ปี ในเวลาใกล้เคียงกัน นางสมพรหลาโพ หรือป้าแตน ภรรยาที่ศาลยกฟ้อง พร้อมพวก เดินทางมาศาลาเยี่ยมญาติ พร้อมกล่าวให้กำลังใจว่า วันนี้เอาหัวใจหนึ่งดวงมาฝาก และยืนยันจะสู้คดีต่อถึงชั้นฎีกา
รอเป็นชั่วโมงได้ 5 นาที จบ นี่ไงป้าแตน ป้าแตนเทพรถป้าแตน ให้แกชูถุงข้าวด้วยเด้อ ขอซื้อข้าวมาฝากลุงพล
เอากี่ดวงหัวใจมาฝากครับป้าแตน เอาหัวใจกี่ดวงมาฝาก
คนเราก็มีหัวใจหนึ่งดวงแล้วนะคะมีหัวใจหลายดวงเหรอคะ
กับข้าว
เราเล่นค่ะก็
มีอะไรบ้างครับวันนี้
กำลังใจกำลังใจ ค่ะ
ครับ
ธรรมดาให้กำลังใจนี่แหละ
จะสู้ถึงฎีกาไหมครับป้าแตน
ก็ต้องสู้สิคะใช่ไหม
ครับ
เดี๋ยวขอแยกเข้าไปข้างใน
ครับเมื่อคืนนี้เป็นไงนอนหลับฝันดีไหมป้าแตน
ก็หลับค่ะแต่ไม่ได้ฝันเพราะว่า
ลุงพลบอกอะไรกับป้าแตนไหม
ยังไม่ได้คุยกันเลย
อ๋อครับกับข้าววันนี้เอาอะไรมาฝากครับ
ในการสู้ เป็นญาติ
ยังไม่ได้เอาอะไรมา
อ๋อ
เราต้องเข้าไปถามตรงนี้ใช่ไหม
ยังไม่มีอะไรหรอกครับเดี๋ยว ครับ
ต้องบอกว่าเรือนจำนี้ดีนะฮะผู้ทางเข้าเรือนจำเนี่ยนะครับผมตรงนี้ผมไม่รู้ว่าตรงส่วนไหนของเรือนจำเนาะแต่ว่าเขาก็ให้ผู้สื่อข่าวเข้าไปถ่ายได้นะครับผมดีมากๆนะเสียดายนะผมไม่ได้ไป <laughs> ตามไม่ทันนะครับทุกท่านดูแล้วก็คงจะเห็นบรรยากาศแล้วแหละนะว่าที่อยู่ก็กว้างขวางใหญ่โตโออาเห็นว่าของนครพนมนี่สามารถรับได้โทษจำคุก25ปีแต่ของลุงพลอาจจะเกินไป1ปีก็ไม่เป็นไรแค่ปีเดียวนะครับผม ไม่รู้จะย้ายอีกหรือเปล่าผมก็ไม่รู้นะแต่มันมีชาวเน็ตคอมเมนต์เข้ามาว่าอาจจะได้ย้ายอีกนะครับ ผมว่าไม่น่าจะหรอกไม่น่าจะได้ย้ายเพราะว่ามัน25กับ26แค่ปีเดียวเองนะเกินในปีเดียวไม่เป็นอะไรนะครับก็น่าจะอยู่ได้เพราะว่าเดี๋ยวก็มีการลดโทษอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วใช่ไหมล่ะก็ไม่ได้ติดเต็มๆแบบ26ปีสักหน่อย นะครับของมุกดาหารเห็นว่าแค่รับแค่20ปี ไม่ใช่15นะเห็นว่า20ปีอยู่นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพาทุกท่านไปฟัง ช่องไทยนิวนะครับผมคุณอาร์มไทยนิวนะครับเขาก็มีการเผยเรื่องของการ เห็นลุงพลผู้สื่อข่าวเขาไปรอช่วงเช้าก็มีนะไปถ่ายไว้ นะครับว่าตัดผมเกรียนเลยนะน่าจะโดนตัดผมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แต่ตอนผมว่ามันก็ยังไม่เห็นมีใครไปถ่ายนะช่วงนั้นมีแต่ช่วงที่ผมไปนะที่ไปยืนถ่าย นะครับ ก็เลยงงๆอยู่เอ๊ะ มันถ่าย ช่วงเช้าหรือช่วงสายถ้าเป็นช่วงเช้ามืดนี่น่าจะไม่ใช่นะเพราะว่าลุงพลไม่ได้ออกไปตอน8 โมงเพราะ8 โมงผมอยู่ที่หน้าเรือนจำมุกดาหารเห็นว่าไปเช้ามืด แต่ในคลิปมันก็แบบว่าสว่างเกินนะ เอาก็เดี๋ยวเรามาฟังดู
ไปตอนศาลชั้นต้นนี่ลุงพลยังไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่มีโทษสูงขนาดนี้คือวันนี้เนี่ยศาลอุทธรณ์พลิกคำตัดสินหนักมากนะครับจนหลายคนสงสัยว่าเอ๊ะชาวบ้านเขาอยากจะรู้ว่ามันมีหลักฐานสำคัญอะไรกันแน่ที่ทำให้จุดพลิกเนี่ยมันพลิกจากหน้ามือกลายเป็นหลังมือได้ขนาดนี้นะครับอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับศาลอุทธรณ์เนี่ยมีการแก้โทษจำคุกชัยพลวิภาหรือลุงพลนะครับ26
ครับ
ปี ข้อหาเนี่ยคือเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผลพรากเด็กอายุไม่เกิน15 ปีโดยไม่มีเหตุอันสมควรและก็อำพรางศพ หนักมากนะครับคือตอนนี้ยังลุ้นอยู่ว่าฎีกาเนี่ยจะรับไหม
นะครับ สักครู่หนึ่งนะครับผมขออนุญาต
คือตอนนี้ยังลุ้นอยู่ว่าฎีกาเนี่ยจะรับไหม นะครับความคืบหน้าล่าสุดครับเมื่อเช้าที่ผ่านมาเวลาประมาณ 8 โมงเช้านะครับ ที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารนะครับรถผู้ต้องขังเนี่ยมายังประตูหน้าเรือนจำนะถอยหลังเข้าไปประมาณ15 นาทีคือรับตัวของลุงพล นะส่งต่อไปยังเรือนจำความมั่นคงสูงจังหวัดนครพนม นะครับย้ายจากเรือนจำมุกดาหารไปที่นครพนม นะครับ ในรถผู้ต้องขังเนี่ยนะครับมีผู้ชายนะครับ ผมเกรียนเลยตัดผมเกรียนตัดผมสั้นเลยนะครับคาดว่าน่าจะเป็นลุงพลนะถูกจับตัดผมซะเกรียนซะสั้นเลยจริงๆนะครับ คือวันนี้ก็คือมันมีการย้ายลุงพลเนี่ยจากเรือนจำจังหวัดมุกดาหารไปที่เรือนจำจังหวัดนครพนม
เดี๋ยวผมขอเบรกนิดนึงผมก็ได้ถ่ายเหมือนกันแล้วผมก็พูดว่าผมเห็นน่าจะหน้าเหมือนลุงพลมากเลย นะครับซึ่งมันก็เป็นไปได้บางทีมันก็อาจจะสอดคล้องกันนะว่าเพราะว่าลุงพลไปถึงประมาณ 11 นาฬิกานะครับผมที่นครพนม ก็อาจจะเป็นจังหวะนี้ก็เป็นได้นะเพราะว่าแต่มันไม่มีการรายงานชัดเจนนะครับผม แต่อีกทางนึงบอกว่า ยังไม่ได้ไป นะครับ 80% น่าจะยังไม่ได้ไป นะทางพี่แสวงก็พูดเนาะแต่เอาไปมาลุงพลได้ไป ผมก็คิดว่าน่าจะเป็นคันนั้นแหละนะครับผมที่เราดูกันตอนนั้นอ่ะนะถ้าใครได้ดูไลฟ์สดนะก็คงจะเป็นคันนั้นแหละ นะครับแต่เราก็แบบมันไม่ได้ชัดเจนอ่ะนะแต่สุดท้ายแล้วลุงพลก็ไปถึงประมาณ 11 โมงว่าอย่างนั้นนะครับที่นครพนม นะครับ ป้าแตนแกก็เอาไปเอาของเอาลงไปฝากอย่างเมื่อเอาของไปฝากแล้วก็ให้กำลังใจหนึ่งดวงแล้วก็ ไป เขาเรียกว่าอะไรไปลงชื่อไว้ว่าสามารถเข้าเยี่ยมอะไรได้ยังไงบ้าง
ก็คาดว่าตัวของครอบครัวแล้วก็บรรดายูทูบเบอร์เนี่ยน่าจะไปรออยู่ที่ศาล ตัวของเรือนจำจังหวัดนครพนมแล้วนะครับแต่เพราะที่มุกดาหารเนี่ยเงียบมากนะครับอย่างที่ทุกคนเห็นในภาพเนี่ยก่อนหน้านี้เนี่ยลุงพลเนี่ยชู2นิ้ว ตอนที่ถูกคุมขังจาก ถูกคุมตัวจากศาลขึ้นรถผู้ต้องขังไปที่เรือนจำจังหวัดมุกดาหารเนี่ยชู 2นิ้วนะแล้วยูทูบเบอร์ก็รอกันให้กำลังใจ
อะไรอย่างเงี้ย
วันนี้ก็ เนี่ยครับตัดผมสั้นนะก็คาดว่าน่าจะต้องนอนยาวๆแหละอยู่ในคุกนะระหว่างรอต่อสู้ในชั้นฎีกาเพราะดูจากคำพิพากษาของศาลอุทธรณ์ที่กลับเนี่ย
แกทำอย่างนี้
มันหนักมากจริงๆนะครับลองไปย้อนดูกันเต็มๆนิดหนึ่งนะครับในส่วนของคำพิพากษาในชั้นของศาลอุทธรณ์นะคือศาลอุทธรณ์ภาค 4นะครับมีการพิจารณาพยานหลักฐานในสำนวนคดีนี้ใหม่ นะเต็มๆเนี่ยนะครับก็คือศาลเนี่ยมีความเห็นโดยสรุปว่าการปฏิบัติหน้าที่ของเจ้าหน้าที่ตำรวจในคดีนี้เนี่ยเป็นการรวบรวมพยานหลักฐานไปตามอำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมาไม่มีเหตุให้ระแวงสงสัยว่า มีการปั้นแต่งพยานหลักฐานเท็จเพื่อใส่ร้ายผู้ใดโดยไม่มีมูลความจริง แม้ไม่มีประจักษ์พยานมาเบิกความแต่เมื่อพิจารณาจากพฤติการแวดล้อมคดีใกล้ชิดกับเวลาและสถานที่เกิดเหตุแล้ว เชื่อว่าผู้ตายไม่อาจเดินไปบนยอดเขาภูเหล็กไฟที่พบศพได้โดยตนเองเป็นแน่
เดี๋ยวเราค่อยมาว่ากันต่อสำหรับประเด็นนี้นะครับแต่ว่า ผมว่าถ้าเกิดว่าจะแบบยัดสมมตินะอันนี้แค่สมมติว่าอาจจะยัดข้อหาจะปั้นแต่งอะไรเงี้ย ผมว่าคงไม่ได้สู้ขนาดนี้หรอกถ้ายัดข้อหาจริงๆนะครับผม วิธีการยัดมัน ถ้าเหมือนกับ จะยกตัวอย่างนะครับผมมันถ้าสมมติว่าเกี่ยวกับยาเสพติดใช่ไหมก็สมมติว่าผมไม่มียาเสพติดอย่างเงี้ยมีคนมายัดให้ปุ๊บเลยอย่างเงี้ยก็รับโทษเลย นะครับไม่มีโอกาสได้สู้อย่างนั้นกรณีนี้ผมว่าถ้า ตำรวจนะครับเขาจะยัดให้จริงๆนะครับผมว่าไม่ใช่แบบนี้แน่ๆนะครับ ทุกท่านลองนึกภาพเอาแล้วกันนะ คิดเอาแล้วกัน <laughs> ผมพูด ให้ข้อคิดประมาณนี้นะครับ แต่ก็อย่างที่บอกเลยว่าลุงพลเองแกออกมาออกทรงออกสื่อนี่แกก็พูดไม่เหมือนเดิมนะครับวัตถุพยานนะครับผมพยานแวดล้อมนะครับผมที่เป็นชาวบ้านนะครับ200กว่าคนนี่นะครับเอามาจำลองเหตุการณ์นะครับ มีลุงพลคนเดียวที่แบบไม่สามารถที่จะระบุตัวเองได้ว่าตัวเองอยู่ไหนทำอะไรยังไงแต่ชาวบ้าน200กว่าคนนี่ยืนยันได้หมดเลย นะครับโอเคครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าที่จะไปสวัสดีครับ